ไม่มีทางรถยังมีติด คิดยังมีอยู่ที่ แต่หากจะให้คิดผิด ถึงใจนี้ ไม่มีทางก็นึกทางเอง
นี่การ โอ้โห
เฮ้ยข้างในมีใครอยู่มารับผ้าหน่อยเว้ย
เอาพอมีอยู่บ้างครับพระคุณท่าน
อ๋อต้อนรับกูหน่อยได้มึงอะ
อ่า นมัสการหลวงพี่
สวัสดี
โอ้โหถ้าอย่างนั้นต้องหลวงตาแล้ว
โอ้ยเฮียเรียกซะแก่เลย
ก็โหก็บวชจนโกรธโผล่แล้วไม่เรียกหลวงตายังไง
ไอ้หนู
ครับ
เอ็งตาดีๆ
ทำไมครับ
มองแทนหลวงพ่อทีสิ
มองอะไรครับ
เยคนนั้นยังนอนอยู่ไหมวะ
ยังนอนเหมือนเดิมเลยพระคุณท่านท่าเดิมด้วย ไปดูที่แกหายใจหรือว่าแกขยับบ้างไหมน่ะ
ยังไม่ตายหรอก
ยังไม่ตาย <laughs> รู้ได้ยังไง
เมื่อกี้ตบเบ้าตากูดังโบ๊ะเลย
ไปยุ่งกับเขาทำไมปะโถ
ลักษณะคงไม่ใช่ไม่ชอบ
ทำไมครับ
คงจะเกลียดกูแล้วล่ะ ถ้าลงมาตบเบ้าตากันขนาดนั้นแล้วก็
เขาชอบเราเขานอนดูเราอยู่
โอ้นี่ตบชอบเหรอ
เขาชอบเรา
ถ้ารักกูไม่ลุกถีบหน้ากูเลยเลย
นั่นแหละเขาให้การตอบสนองเรา
อันนี้เป็นงานอะไร
งานแต่งครับ
นิมนต์พระบ้างหรือยัง
นิมนต์มามั่งแล้วมามั่งแล้วด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลูกศิษย์มาด้วย
เสียงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มึงลืมกินยาใช่ไหม เข้า เข้าไปกินยาก่อน โอ้โห
กูปลอมตัวมา
อะไรนะ
กูปลอมตัวมึงดูดิแม่คนนั่งยิ้มหัวจอกันไป
แม่ ลิ
มึงดูดิ
ลิเกเล่นแกก็มองหน้ากันสิ โอ้ยไอ้แน็ก
อะไรวะ
ใส่ตึงขนาดนี้มึงแทบไม่มีเลยนะ
ไอ้ห่าใส่อะไรก็ได้ปีหน้าเขาหาต่อแล้ว
หาแล้วเหรอ
หาแล้ว
หมดเวลาทำการแสดงครับ
ยัง รีบแล้วไปไหนหรอ
ไอ้เหี้ยเลิกเลยเดี๋ยวเล่นไม่ดีคืนงานละเวรกรรมเลยนะ อีแม่มึงดิ ไอ้มึงยืนตรงๆดิ ไอ้แน็ก
อะไรวะ
มันจะเอียงซ้ายนะ ไปทางขวาหน่อยไหม เออ ของมึงกระทัดรัดนะเนาะ
ทำไมวะ
แค่บิดนิดเดียวก็เข้าที่แล้ว ไอ้เหี้ยกูนี่ต้องสองมือโกยเลยนะ เออเอาลงหน่อยกางเกงมันตึงนั่งดีๆล่ะ
ทำไมต้องทำไม
กางเกงกางเกงมันตึงนั่งดีๆ
ทำไมล่ะ
กูเป็นห่วงระวังกระแปกโตกละ
ไอ้ห่าปลอมตัวมา
ปรึกษาอะไรกันเหรอ ลิเกไม่ทันเลิกเริ่มนินทากันแล้ว
ยังไม่ได้ท้าเขาบอกไอ้ห่าเล่นดีจังเลยขนาดนี้
ไม่ใช่เล่นดี
เออ
นี่กูมาดูลิเกเฮียอะไรเนี่ย พระเอกแต่งตัวโอ้โห
ทำไมวะ
ปริ้นสิ โยม
ครับ
เอ่อมีพระมาบ้างหรือยังนะฮะ
มีมาบ้างแล้วครับสองรูปอยู่ห้องน้ำครับ
อยู่ไหนกันล่ะ อ้าว
ไปทำกิจ
แล้วข้างในมีพระไหม
ยังไม่มีเลยครับโอ้โหท่านเชิญด้านในเลยนิมนต์ด้านในเลย
ไอ้ลูกศิษย์
แต่เลยเวลาแล้ว
ทำไม
คือว่า กูเกรงว่าถ้าเกิดว่ากู กูเกรงว่าถ้าเกิดกูเข้าไปตอนเนี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูสงสารพ่อกับแม่มึงนะ
ไอ้ห่า
กูถามจริงๆมึงมีไว้เยี่ยวอย่างเดียวใช่ไหม
ทำไมวะ มีไว้มีไว้แหละ
จริงเปล่า
โอ้
เฮ้ยแม่เดินมาแล้ว
เอาแล้วแม่ขวัญจิตเอาแล้ว
ครับคุณแม่ขวัญจิต
เกลียดผมทำไมแม่ นั่งลงทำไมแม่ หามันไม่มี อ๋อมันมีแต่ผูกไว้ข้างหลัง
แต่มันแท็บแล้ว เออคงจะแท็บ
แม่พูดกูก็นึกขึ้นได้ มึงลุกมาดิ หันหลังนี่ โอ้โห ไม่มีแม่ไม่มี ไม่มีมีแค่นี้จริงๆ
เข้าใจกันผิดแล้วไม่มี เอากับแม่เขาหน่อย
กูสงสารเจ้าภาพจังเลย โยม
ครับ
เรียกพระที่เหลือออกมาเถอะ
อ่ะหลวงพี่หลวงพี่หลวงน้าหลวงตาหลวงลุง
รถยนต์ทะเบียนทอถุงจอจานเก้าเก้าสามหกกทมไปที่รถด่วนนะครับ
มิสแกนไทยแขก
ไอ้หนู มิแกนสุพรรณบุรีมันกว้างกว่า เสื้อไพ่แขกเหี้ยคนเงียบกริบเลย เล่นอะไรไม่
พูดฟังไม่รู้เรื่องด้วยสิ
ไม่มีข้อมูลไงตลก
ทอถุงจอจานเก้าเก้าสามหกนะครับขยับรถด่วนนะครับ
เดี๋ยวเขาไปเอง
เขายังไม่กลับเขาจะดูลิเกก่อน
รถมึงหรือไงล่ะโส เป็นห่วงเขาจังเลยมึงห่วงรถมึงเถอะไอ้ผายยางแตกทุกคืน กูนี่ต้องดูดม้าไปรอรถมึงยางแตกมาสามวันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสักวันกูจะวางยาให้พูด
ไม่ต้องพูด มันเป็นเรื่องระหว่างกูกับโส โสกับกูสนิทกัน
เป็นเรื่องระหว่าง
สนิทเพราะว่าอะไร
เรากินใบกระท่อมคู่กัน แม่ถ้าไม่ได้ใบกระท่อมโสทุกคืนนายคงจะแย่เชียว เอาละเอาละ
ครับ
หลวงพี่ หลวงพี่ หลวงพี่
จ๋า
มึงก็ไปเหมาลานวัดปูสิ นี่มันงานก็ต้องตลบเข้ามาหน่อย เข้าใจไหมล่ะ ก็ตลบเข้ามา เออทำดีๆ เออ อ่ะโยม
ครับ
งานนี้เป็นงานแต่ง
งานมงคลสมรสครับ
ไหว้ใครยังไม่ถึงเวลาสวดเอามือลงก่อน ยังพึ่งยังไม่ยังไม่ถึงเวลาสวดเอามือลงก่อน
นึกถึงครูบาอาจารย์
นึกถึงใคร
ครูบาอาจารย์
โอ้มึงหน้าแก่ขนาดนี้ครูมึงไม่นอนคุยกันลากมะม่วงกันเหรอ
ครูกูนั่งทายาอยู่
แม่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ไหน
อ่ะอยู่ด้านซ้ายมือของพระคุณท่านครับ
ไหนล่ะไหน
นี่ครับนี่ครับ
ไหนอะ
ไหนเจ้าบ่าว
นี่ครับใส่เสื้อสี
หลวงพี่
สีม่วงเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก แค่น้องมึงก็อายพอแล้ว ตระกูลมึงเนี่ยอาภัพเนาะ ไอ้เฮ้อเฮ้ออะไรเฮ้ออะไร
ถูกใจแม่ถูกใจ
เออ
หลวงพี่ นี่ไงผัวฉันน่ะ
อะไร
เนี่ยผัวฉัน
รู้มึงอยู่เฉยๆมึงเข้าใจไหมเนี่ย เอาเนี่ยและเจ้าเจ้าสาวเจ้าสาว
นี่ครับเจ้าสาว
โอ้ ไม่ใช่สายไหม ไปกินเขายังไงล่ะ อ่ะโยม
ครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมพร้อมนานแล้วครับ
อ่ะไปไปไปหาแล้วมากินกันไป
เออหนูไปยกมาเออ ต้องสวดก่อนดีพระคุณท่านสวดก่อนเดี๋ยวค่อยฉัน
หิวที่อยากจะกินอะไรสักหน่อย
สวดตัดสวดเดี๋ยวสวดเสร็จเดี๋ยวฉันเลยกับคงกับข้าวเยอะแยะ
และงานนี้มีใครมั่งเลยมากันเยอะแยะไปหมดโอ้โห
มีกูไงกูมาด้วยเนี่ย
กูรู้แล้วกูเห็นอยู่เฉยๆดิ
เยอะเลยพระคุณท่าน
ใครต้องใครมา
โอ้นี่นี่นางสนมสมใน นี่มเหสีมเหสีพัชรานี่มเหสีเมียเมีย
ไหนมเหสี เนี่ยเหรอ
นู่นเพื่อน
นี่เมียเหรอเนี่ย
เมียเมียเนี่ยเมีย
ขึ้นบัลลังก์ไหวไหมน่ะ
ไหวสิพระคุณท่านทำไมจะไม่ไหวล่ะ
เหี่ยวโอ้โหเหี่ยวตั้งแต่คางยันกกหูเลยอะ
แพ้แสง
แพ้เลยนะ
แพ้แสง
อ๋อโดนแสงมาก
โดนแสงมากๆแล้วมัน ยู วี มันทำลายผิวหนัง
ๆอ๋อมันย่นเอง
โอ้ย
กินยาไหมล่ะ กูมียามา โส พอจะเหลือสักใบสองใบไหม
อะไรเล่า
เอ๊ะจะยุ่งเหี้ยกูกินใบโพ
โอ้โห
ไม่ฝาดแย่ครับเนี่ย
โอ้โห มีธรรมะเนาะที่หายเสพติดถึงเสพติดไปโพ
เป็นพระมีโพอ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มอะใครพอจะรัตนาศีลได้บ้างไหมล่ะ
อ่าเดี๋ยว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 พอได้ครับพอได้บ้างครับ
โยมโยมได้นะ
ได้ครับ
อ่าเอาเอาเริ่มเลย
นะโม
อะไรเรา
ตัสสะภะคะวะโ
หยุดไหม
อะไรทำไมล่ะ
ต
อ่ะ
ก็อะไรก็ไม่ได้อยากจะมาแล้วเราทำไมล่ะ
โต
ไปไหน
เฮ้ยทะเลาะกันแล้วเฮ้ย
ฮะ
ยัง
ทำไมล่ะ
ไงยังไงยังไงเอาไปสิ
อย่าอย่าอย่าห้าม
หลวงพี่
ลูกลูก
หลวงพี่ หลวงพี่ดูสิหลวงพี่
โอ้โห โยมไม่อยากมาแล้ว
หลวงพี่
สลักไว้ดิจะทะเลาะกันทำไม
แล้ว เขาหยุดแล้ว
อ้าว ไม่รู้กาลเทศะ ไปตรงนู้น หิวหรือไง เดี๋ยวเพลสวดเสร็จเขาก็ถวายแล้ว เฮ้าเข้าไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ย ชื่นใจแจ่ม
ไม่ต้องรีบ
ทำไม
เดี๋ยวคืนนี้ลิเกเลิกมึงก็ต้องมีที่ไปอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบ
รู้ได้ไง
นอนสุพรรณประจำเหี้ยมีอะไรปะเนี่ยมึงอะ
ไม่มีไร
นั่งไกล
ใจเย็นไอ้หนูใจเย็นใจเย็น
เนี่ย
ไป
ไอ้สองคนเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเสร็จ ให้เสร็จงานก่อน
มึงอยู่ที่นี่เลยนะ เดี๋ยวถ้ามึงทะเลาะกันอีกทีนะเดี๋ยวก่อนนะ
โมลีดูด้วย
ไอ้ห่า งานมงคลแท้ๆทะเลาะกันทำไมเนี่ยฮะ โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว ทำดี ไอ้ตับฝ่ายเนี่ย ฉันด่าไม่มีสาระ ฉันไม่ได้เอาฮาเลยหรอกมึงเนี่ย คนถึงเงียบไงคนถึงนิ่งไงเพราะฉันด่ามีสาระเป็นคนอย่างนี้ แม่งถูกหวยไอ้เหี้ยขำจัง
จะหมดโลกแก
ไม่ต้องมาขำกูช่วงนี้สาระห้ามเขาหัวเราะ ยอมครับเริ่มทำพิธีได้
นะโม
ไป ไปไป
ตัส
หยุด
ไป
โอ
หยุด
ไป
อะไร
ไปไป
อะระหะโต
ทำไม
เมียเธอ
ทำไม ทำไมเนี่ย
ไปเลย
เฮ้ย
ไป
หายแล้ว
ไปแล้ว
ยอม ทะเลาะกันทำไมเล่าเดี๋ยวจะตีกันทำไม
ไอ้มามานี่
หลวงพี่ ใจเย็นๆทีเดียว มันเรื่องอะไรกันนะฮะ
อย่าขโมยฟ้าเข้าพุ่มเลยมึง เอารอวอลชิง เอาไปรอ เอาขาดพระไปสักองค์หนึ่งแล้ว
อ้าว อีดอกยิงผัวกู นี่
โอ้โหหลวงพี่
นี่มาจับผัวกู
หลวงพี่
มันเรื่องอะไรกัน
นี่ใส่แพมเพิร์สโอ้โหนี่ขี้เยี่ยวไม่รู้ตัวแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมถึงทำกันแบบนี้
เอา
กาลเทศะนะมีกันบ้างไหม ทำดีๆ
ครับครับขอบคุณท่าน
นิมนต์จากพระเถระ
ทำดี
ครูบา นมัสการเจ้าค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีแล้วเจ้าค่ะ
นั่งที่เงียบๆอย่าส่งเสียงดัง
ทำไมเจ้าคะ
สำเร็จสำเร็จ
มีได้แดงไหมจ๊ะ
หายลามไปถึงเชียงใหม่เชียงรายแล้ว มึงนี่
ก็อะไรกันเนี่ย
โอ้โห
หลวงพี่หลวงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแพมเพิร์สตรงแล้วนะไม่ไปไปไปเปลี่ยนเลยเหรอ
งานเยอะ ไปตรวจที่นั่นตรวจที่นี่ไม่ได้เข้าวัด
ไม่ได้เปลี่ยนไม่มีเวลาเปลี่ยนเลย
จะแวะขี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันตรวจ
อ๋อเอาอีกแน่เขาเล่นอะไรของเขาแล้ว
สนุกกูทำไมอ่ะ
เออเออขอโทษ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผ้ากูนุ่งยังไงวะ
พี่ไม่ มึงนุ่งมาเนี่ยเขาจะนุ่งยังไงล่ะ
ไอ้ที่ผมจะนุ่งได้ไหมเนี่ย
หามุมไม่เจอเลยไง
เออ
นี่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 นุ่งงี้ไงวะ
เออ
เออ
ทำไงวะ
อ่ะกูว่าสว่างคืนนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
นี่นี่
ไม่เจ็บวาง
มา
เรียบร้อย
เรียบดิ่งเลย
โอ้โหขอบคุณสุดตัวเลย
ตัดกิ้วเลย
นี่เขา หลวงพี่เขาหาต่อแล้วไม่ต้องหามากก็ได้
ไม่เหลือไม่เล่นปีหน้าบ้างเลยเหรอ
ห่าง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  ห่างห่างกัน
โมลีโมลีดูด้วยดูแลดูแลลูกลูกชายด้วย
ตรวจตรวจตรวจ เร็วเร็ว
อ่ะ
เอาเลยนะครับ
เอาเอาเอา
เอาเลยเอาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
มันสั้นยังวะ
น้ำนะโมตัดหลวงพี่
ไอ้ใช้ได้
มันติดแล้วมันติดแล้วจะเลยเลิกเลยยาว
ไม่ มึงนี่ท่านหน้าไม่บานหล่อ
ไม่ไม่ยุงไม่ยุงสูงว่าไม่ยางไม่หักกว้างทางตีหัวพระ
เหมือนด่าองค์แรก
ไม่ยุงไม่ยุงสู้ว่าไม่เองพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกะ
นี่
สาธุ
ไปไปหาอะไรมากินกันไป
ได้ครับ
ไม่ได้
เออ
มึงต้องตรวจก่อนสิ
ตรวจก่อนสิ
สวดก่อนนะ
กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มตรวจก่อน
อ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มสวดแล้วตั้งอกตั้งใจ อาตมาจะเริ่มให้ศีลให้พร
โถดไหมครับ
เอามา มีไหมกระโถนเอามา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตเอ้ยโยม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 
เอาเลยครับ ยอม
โยมเจ้าภาพอะ
ยอม
โยม
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เฮียเล่นหนังจีนเหรอ
เป็นคนแบบว่าเสมหะเยอะ
ถ่ายแล้วก็มีกระบี่ออกมาหรอก
คนเสมหะเยอะ
อ๋อ ตะเลดเยอะ
แต่ โอ้ย
ไอ้เหี้ยวันละโลกไม่ราคาขนาดเนี้ย
หายตะคริวจะขึ้นหน้าไหมเนี่ย
มากันดีแล้ว
ครับ
มึงถวายกูเท่าไหร่เนี่ย
เอ้าปะโถนี่มันต้องแล้วแต่เจ้าภาพ
แล้วแต่แล้วแต่ยังไงแล้ว
เอามันต้องแล้วแต่เจ้าภาพสิพระคุณท่าน
มึงถวายกูสิบบาทยี่สิบบาทไม่ได้
โอ้ บาบอกเขาแต่เขาถวายอย่างนั้นกันเล่า
เออ
เขาไม่ถวายอย่างนั้นกันหรอก
เรียกซะเลยเดี๋ยวจะไม่มองหน้า
เอาเรียกมาเลยเพื่อความสบายใจพระคุณท่าน
สองแสนอ่ะก็
โอ้โหสองแสนนี่ หาออสกว่าเอสมาติดทึ่งติดทึ่งได้เลยนะเนี่ย
อ้าวมึงให้ออสมาสวดแทนกูไหมล่ะ มันก็สวดไม่ได้สักทีกับจ้าเอ
เปรียบเทียบให้ฟัง
จ้าเอแม่คนงามเก๋มาจ้าเอกันบ่อยๆ
ปีที่เขามาเนี่ย
หมดรอบแล้วครับผม
ต่อหน่อยต่อหน่อย
พันห้าพันห้า
โอ้โห
กูว่าชิบหายพันห้ายังโอ้โหอีกเหรอ
โอเค
โอ้ใช้ได้ มึงนี่หล่อนั่นน่ะถ้าหน้าไม่ใหญ่ซะหน่อยเจ๋ว
มันใหญ่ทั้งตัวเนี่ย
กูไม่ใช่เบิร์ดดี้นะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พระคุณท่าน
โอ้
มันเกินสามจบแล้ว
เกตยังอยู่ไม่เป็นไร
ยังอยู่ยังอยู่ยัง
เกินแล้วเหรอ
เกินแล้วพระคุณท่าน
โทษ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 
เกินยูเทิร์นยูกลับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง ได้ขึ้นไปเล่นบนหอระฆัง พระห้ามไม่ฟัง ไอ้คนสรนัง
เฮ้ย
เออเจ้าหน้าที่ดูดูแลความเรียบร้อยด้วยครับ
ใครวะ ใครอ่ะ
ดูแลความสงบด้วยครับเจ้าหน้าที่
ใคร ฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่งานแต่งงานแต่ง
ใครอ่ะ
ไอ้
เออ
มารีมารีดูดิทำมารีดู
ดูด้วย
นี่งานแต่ง
โทรมาหากินเนี่ย
เจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะครับ
ต่างที่มา มีคนที่นี่
ทำมัง เห็นเขาทำอะไรกันก็ทำบาง พระห้ามไม่ฟังไอ้คนสรนัง เข้าใจ
เฮ้ย
นั่นไง
ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องว่ะ
ดูแลดิ พี่แดงดูแลดิดูความเรียบร้อยดิ
ใครวะลูกใครวะ ฮะ เอาไงกับกูก็ได้มา
เอาไงก็ได้เดี๋ยวออกค่าโรงแรมให้เอา
เออเอาคนละเอาแล้ว
นี่สัตว์
เฮ้ย
คุณจรัสคุณจรัส
เออคนมาหากิน
พี่ ใจเย็นพี่นั่งก่อน
มัน มืออยู่
สังคังโยมเอาสังโยมเอาสังคังไหม
สังคังยังไงครับมีอะไรบ้าง
มันมีสังคังธรรมดากับสังคังควาย
สังคังธรรมดาเนี่ยยังไง
สังคังธรรมดาน่ะสีมากขวดเดียวก็อยู่แล้ว
แล้วก็สังคังควายแล้วพระคุณท่าน
ต้องใช้กาบมะพร้าวขูดก่อน
ถ้าเอาสังคังพระ
หายแล้ววะสิ
อะ สังคังสิง
อ๋อสังคังคนเป็นขี้ทูดขูดทางพระหาไม่ฟังไอ้คนสรังคชามิทุติยมปีแย่เมียตรีซื้อกะปีไม่ให้สตังพระหาไม่ฟังไอ้คนสรนังคชามิ ติสรณะคมนังนิติตัง ติสรณะคมนังนิติตัง ติสรณะคัมมานังนิธิตัง อามะพันเตเตเฮีย
โอ้หลบตัวปิวเลย โอ้ยพุ่ง
ทำไมเลยนะ คุยอะไรนักหนาแล้ว ไม่เคยคุยกันเรื่องอยู่ในเมือง
เก็บให้ได้ทุกงานไป
ไม่รับเรา
รับอะไรแล้วพระคุณท่าน
อามะพันเตนะ
เอาแล้วก็ไม่บอก
มัวคุยอะไรจังล่ะ
ดูแลเป็นห่วงน้องเขา
เปลี่ยนกี่ชุดกี่ชุดคุยทุกคนมึงอะ
กูเป็นห่วงเขา
เดินผ่านไม่ได้เดินเหนื่อยไม่จ้า
เขาต้องไปลงไปเรียนนะเออดูแล
ไม่ต้องห่วงเองนะ
คุยก็ไม่เคยได้ที่ผายคุยจัง
จะไปด่าเขาทำไมไม่ใช่เรื่องของเรา
มาประจานกูอีก
ก็มันพูดอยู่ข้างหูรำคาญนะเรา
อ่านั่นนั่น
กูไม่ใช่ไก่แก้วนะ
รับรับด้วยนะโยม อามาพันเตรับด้วยนะ ติสรณะคัมมานังนิธิตัง
อาบมัด
เฮ้ย
เอ้ย ครับ
มึงแหลกทำไม ฮะมึงแหลกทำไม
ก็จะรับอามาพันเต
มึงบวชไปแล้ว
ก็เห็นแม่ควัน
ให้พระเขาลองสิ
ก็เห็นแม่ควันจิเขามานั่งดูก็เลยจะเออโทรลุก
แล้วมึงเกี่ยวอะไรกับแม่ขวัญจิตเขา
ก็จะได้โทร
มึงร้อนวิชาเหรอมึงร้อนเหรอมึงจะหายปล่อยจังของเนี่ยปล่อยจัง
ก็ ก็จะ
มึงปล่อยทำไมนักหนา
ก็แค่
ไอ้จันดาน
นิดเดียวมันก็
ไม่
เจ้าภาพไปเนี่ยเจ้าภาพปะเนี่ย
จะพาจะพ่อเพี้ยอะไรแล้ว
เอา
ไอ้จัด
เอา
มึงปล่อยทุกตีนอะไรนักหนาแล้ว
ก็นิดเดียว
ให้พระเขาร้อง มึงเป็นอาจารย์ชันเหรอ
มันไม่ใช่อะ
มึงล้นมึงล้น
มันไม่ล้น
เจ็บหายไม่พอเก็บ
ผมอะเหรอ
มึงเลยสิกูพูดกับมึงเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ย กูถึงไม่อยากจะรับงานเนี่ย
อ้าวรู้เข้าใจเข้าใจก็รู้แต่ว่าก็ใจเย็นๆกันหน่อย
มึงจะเสร็จหรือยัง
ไม่ไม่ไม่ทำทำไม
ใจเย็นๆใจ
ทำไมไอตัวนู้นเบาจังเลย
อะไรนะ
ไอตัวนู้นเบาจัง
เนี่ยเหรอเขาไม่ได้มาเล่นตลกเขามานั่งตกปลา เดี๋ยวได้ปลาครบสามตัวเขาก็ลุกจากที่แล้ว
เบาเลย
นั่งนะนั่ง
ไม่ดิ้นเลย
นั่งประคองไปอีเหี้ยให้เลือดมาไม่ได้ผล
หมดแล้ว
อามาพันเตธรรมดา
อ่าครับครับครับ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
สุขติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย มอนณช่วงนี้เป็นต้นไปกราบเรียนเชิญท่านคณะเจ้าภาพชมการ ไล่ลำจากนางรำ เมืองประทุมครับ ในการไล่ลำชุดขยแยมอน ชมการไล่ลำ ไอ้เหี้ยตัวซ้ายเหมือนนางลำพม่าว่ะ
นางรำนางรำนางรำนางร
ชมการไล่ลำ ชมการไล่ลำบัดนั้นพาลตะ โอมาริโอมาริโอมาริโอโอมาริโอมาริโอมาริโอ เฮ้ยโอมาริโอมาริโอมาริโอโอมาริโอมาริโอมาริโอ โอมาริโอมาริโอมาริโอโอมาริโอมาริโอมาริโอ
ยังจะไปขอเขาอีก
น้องร้องไห้เลยนะ
เด็กกลัวแล้ว อีเหี้ยเด็กกลัวร้องหมดแล้ว ยังไปแลบลิ้นปิ้นตาใส่เขาอีก แม่ ใส่ชุดเป็นกะหรี่สีประจันใช่ไหม
อยู่ไซซี
แต่งชุดกันดีๆมึงใส่ชุดอะไรกันมาเป็นพระยังไงเนี่ย ทำดีๆดิ เอ่ยเพลงไม่ได้เอ่ยเป็นลำเอ่ยเป็นลำ
จะเสร็จไหมเนี่ยงานแต่งเนี่ย
เสร็จเสร็จ
เสร็จนะ
เนี่ย มึงมางานกาล่าดินเนอร์เหรอ
เอ้า
ใส่ให้มันเหมือนพระเหมือนเจ้าหน่อยสิ
เอ้า ก็มีสีเหลืองก็อยู่ติดตัว
ผมให้มันมิดชิดอ๋อไม่พูดรอดอกนี้อ่ะ ขี้เกียจไปหน่อยนะพักหลังๆเนี่ยตั้งแต่อีหมูมีหนังนี่อีเหี้ยแอคใหญ่แล้ว
ไอ้เหี้ยก็ผัดผัดกันสิเออวันนี้
เลือด มึงไม่ต้องพูด
ใส่ให้มันดีๆใส่ให้มันดีๆ
พี่ดอกเลือดจะหมดแล้วแผ่วแล้วอ่ะ หายมีงานต้องจับหมาดำให้ตะมัง
ทำดีๆผมให้มันดีๆ
อ่ะมึงทำดีๆอีหาเขาเห็นนะมึงไม่ใช่คนสกปรกนะ
อะไรนะ
มึงไม่ใช่คนสกปรกนะ
ใคร
มัน
อีเหี้ยอาบน้ำไม่เคยไม่เคยอาบน้ำตอนนอนสักที ไม่สกปรกตรงไหนนุ่งให้มันเต็มๆเนี่ยพระเจ้าอ่ะเออ
ไม่ได้ไม่ดีตายตามพื้น อีเจ็บหาย
ผัดช่องน้อยก็พอตัว
ไม่ได้ไม่ดีเป็นตาย มึงเป็นอะไรตายหนีจะไม่เห็นพวกกูเป็นเจ้าหนี้เหรอ จ้องด้วยจะตายอีเวน กูไม่จับมึงทำสัญญาแล้วอีบันไล
เหี้ยแล้วถีบกกคางเลย กะเอาสนุกกันเลยเหรอ
ไอ้สัตว์ล้อปมเหี้ย
หายจอมเดี๋ยวจะตายคนเออ
เออมึงนี่ยังไงเนี่ย
มึงมันสิ้นหวังเหลือเกิน
เล่นไม่ค่อยเต็มที่พักหลังๆนะ
เออ
เล่นแบบเหมือนกักๆอ่ะ
เอง
เออ
โอ้โห
มึงดีแล้วสิ ใช่ไหม ผัวกลับมาดีสิถึงว่าพลิ้วจังเลย แหม นิดเดียวเองเสียนิดเดียวเอง
เสียอะไร
ยังเปิดตัวไม่ได้อะ เอาอย่าน้ำตาคลอดิ
ไอ้เหี้ยที่มันกลับมา
ทำไม
เงินมันหมด กูตาหน้าเว้ยเลิกกับกูไปไอ้ที่ผาย
ทำไม
มึงอะขาดรายได้
โยม ครับเดี๋ยวช่วยกันเป็นลูกคู่หน่อย
ได้ครับ
แทนแมน นี่
เออ
เดี๋ยวพอกูเริ่มสวดปุ๊บพอกูส่งซิกนี่มึงไปเลยนะ
ส่งซิกแล้วไปเลย
กูเดี๋ยวปุ๊บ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 เงี้ยกูทำเงี้ยโฮโฮเอาเอาเอาเลย
แล้วกูเอาอยู่แล้ว
มึงได้ไหมเนี่ย
กูได้
ไหวนะ
ไป
อ่ะโยมครับพร้อมไหมนะครับ จะหักกิ่งโพ
แมน
แมนมึงเป็นความดันต่ำกันเหรอ ให้มันดังๆหน่อยสิแพนแมนเข้าใจไหม
ได้ครับ
ยัง จะมาขยันแค่ตอนจะเลิกเท่าไหร่ จะหักกิ่งโพ เอามาทำพาย ซิวจะหาย ควานจะหาย เอาไม่ยายเขามาแทน เราจะหักกิ่งโพ เอามาทำพาย ซิวจะหาย ควานเฮ้ย ควานจะเฮ้ย เอาไม่ยายเขามาแทนเฮ้ย จะหักกิ่งโพ เอามาทำพาย ซิวจะหาย เฮ้ยควานจะหาย เอาไม่ยายเขามาแทน จะหักกิ่งโพ เอามาเฮ้ยทำพาย ซิวจะหาย ควานจะหาย เอาไม่ยายเขามาแทน ไปทันที ไปทันที ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตีให้ยาวหมดแล้วก่อน เหี้ยไปทันทีที่เอา
ตาเริ่มลอยแล้วว่ะ หมดฤทธิ์กันแล้วมั้ง
นอนน้อยแล้ว มึงไหวไหมเนี่ยแน็ก
มึงเอาป่ะมึงเก็บไว้ตรงไหนกูไปเอาให้
เฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ ไปที่
ทำไม อะไรวะ
เอาแล้วหมดแล้วเอาแล้ว
ไปดิ
ไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้โหโหเอ้ามึงไปเลย
กูไป
จะหักกิ่งโพ